สวัสดีครับ Topsib เบียน หากเราเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็ต้องหาอะไรที่ตัวเองชื่นชอบทำฆ่าเวลา แต่ยังมีบางคนนิสัยระห่ำชอบทำอะไรแผลงๆหรือทำเรื่องที่ไม่เข้าท่าจนเกิดความบรรลัยและวายป่วงแก่ตัวเอง เรียกได้ว่าสมควรชวนปรบมือสุดๆ ใครทำอะไรกันบ้าง อยากรู้แล้วตามมาดูกันเลย ทำอาหารร่วงเพราะถือผิด การปิ้งบาร์บีคิวเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน ตั้งแต่จุดไฟใส่ถ่าน รอเวลาอาหารสุก สัมผัสความอร่อยจากฝีมือตัวเอง ที่ฟินยิ่งกว่ากินในร้าน แต่แกงนี้ตั้งท่ามานาน พอยกตะแกรงออกมา สงสัยองศาจะผิด ดันพลิกคว่ำดังป้าบ ไก่ เนื้อ กระจายบนพื้นอย่างที่เห็น ทำเอาเพื่อนๆถึงกับเซ็งเป็ด เป็นชุดใหญ่เพราะความหิว เป็นเรื่องราวพลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัว ของวงการปิ้งย่างเลยนะเนี่ย ว่าแต่เตาต่อไป เปลี่ยนคนถือเถอะ ถ้าไม่อยากวอดวายไปกว่านี้ ช่วยดันหรือช่วยถ่วง รถติดหล่มอย่างนี้ แต่ไม่มีใครลงไปดันหลัง กลับมายืนถ่วงน้ำหนัก แล้วผลักอยู่ด้านบน ปัดโธ่ แล้วจะได้ผลไหมเนี่ย เฮรถค่อยๆคืบไปข้างหน้า ก็ได้แต่เอาใจช่วย คนขับพยายามออกตัวแรงจนล้อฟรีหมุนติ้วๆ ส่วนสองหนุ่มบนกระบะท้ายก็ดันกระสุริตและดูเหมือนว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามยังอยู่ที่นั่น เอิมช่วยบอกพี่สองคนบนกระบะท้ายหน่อยว่า ลงมาเถอะ แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะ กระโดดข้ามลัมโบกินี เจ้าของรถซุปเปอร์คาร์ย่อมหวงแหนรถคันโปรด ยิ่งถ้าเป็นลัมโบกินีอเวนทาดอร์มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทคันนี้ เจ้าของต้องหวงแหนสุดชีวิต ขีดข่วนนิดหน่อย อาจหมดค่าซ่อมเป็นล้าน แต่หนุ่มคนนี้กลับเล่นระห่ำด้วยการวิ่งข้ามหลังคารถหรูคันนี้ไปซะงั้น เฮ้ย ทางดีๆมีให้ไปก็ไม่ไป ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนเป็นเจ้าของเห็นแล้วปวดใจขนาดไหน ถึงขั้นวิ่งไล่สุดฝีเท้าอย่างนี้ เฮ้อ เป็นความคึกคะนองที่ต้องบอกว่า อย่าหาทำจริงๆ ลอกแผงควบคุมไมโครเวฟ ไมโครเวฟเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายๆบ้านต้องมีไว้ติดห้องครัว ซึ่งปกติไม่มีฟังก์ชันเด็ดๆ ให้น่าเล่น แต่ด้านมีบางคนมือไม่อยู่สุข นึกสนุกไปลอกแผงควบคุมไมโครเวฟซะงั้น สงสัยคงอยากรู้อยากเห็นว่าข้างในเป็นอะไร พอลอกออกปุ๊บ เอาเครื่องทำงานทันที แล้วทีนี้จะแก้ไขยังไง ไม่อาจเดาได้ แต่ดูเหมือนว่าเครื่องพังจนใช้การไม่ได้ซะแล้ว แหม ช่างหาเรื่องเสียตังค์เก่งซะจริง จะโชว์กระโดดข้ามขั้นบันได แต่โทรศัพท์ร่วง ขึ้นบันไดธรรมดาโลกไม่จำ มันต้องข้ามขั้นแบบก้าวกระโดด ด้วยท่วงท่าลีลาไม่แพ้นักยิมนาสติกคนใดในโลก แบบชายคนนี้ ที่เล่นระห่ำด้วยการโหนราวบันได ดูท่าจะไปได้สวยอยู่แล้วเชียว ถ้าไม่เกิดเหตุสมาร์ทโฟนในกระเป๋าร่วงหล่น กลิ้งดิ่งลงบันได และหายต่อมไปในร่องที่จับ ดับสนิทสิทธิ์ใส่หน้าในพริบตา แม้แหล่งข่าวไม่ระบุว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนั้นอาการโคม่าขนาดไหน แต่เชื่อว่าเจ้าตัวคงหายซาไปอีกนานแน่นอน มาริโอโกคาร์ทบนถนน หากเราจะทำอะไรต้องใส่ให้สุด ยิ่งหนุ่มคนนี้คงคิดว่าถ้าเลียนแบบเกมมาริโอโกคาร์ทด้วยการโยนตุ๊กตากล้วยบนถนน น่าจะทำให้ชีวิตจริงมีสีสันขึ้นเยอะ แต่เดี๋ยวก่อน หันไปดูสักนิดว่ามีใครมาทักทาย เออ คุณตำรวจมาได้ไงเนี่ย อย่าเพิ่งงงไปค่ะ เพราะตำรวจก็สงสัยเหมือนกันว่าโยนตุ๊กตามาทำไมครับ ไปไปมามาเกือบโดนยึดรถโกคาร์ทซะอีก งานนี้มีเสียค่าปรับเป็นเหรียญทอง ทำให้ตำรวจไม่เอาความ พร้อมเก็บตุ๊กตากลับบ้านอย่างปลอดภัย ครั้งต่อไปอย่าหาทำก็แล้วกัน เพราะตำรวจไม่ได้ใจดีทุกคนนะ ไม่ยอมให้ยื้อรถ ของใครใครก็รัก หากใครเอาไปจะยอมเสียหน้าได้ไง ต้องหาทางเอาคืน เหมือนหนุ่มชาวรัสเซียคนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ยื้อรถ ก็ออกอาการของขึ้น ดื้อดึงไม่ยอมท่าเดียว พี่เขาพยายามทุกวิถีทาง ไม่ว่าทั้งการปลดเครื่องมือที่ยึดไว้ หรือเร่งเครื่องสู่แรงเกิดเท่าที่จะทำได้ สุดท้ายก็ถอยหลัง พุ่งลงมาโดนกันชนหน้า กระแทกหลุดก่อนจะออกตัวแล่นไป เข้าใจแล้วล่ะว่าเสียเงินค่าซ่อมรถได้ แต่ไม่ยอมเสียหน้าจ่ายค่าปรับ งั้นก็เอาที่สบายใจละกัน เติมน้ำมันใส่ภาชนะ ที่แรกนึกว่ากำลังเติมน้ำเพื่อเติมเล่นสงกรานต์แต่พอดูใกล้ๆ เฮ้ย นี่มันน้ำมันรถ ของแท้ไม่จกตานี่ว่า พีคกว่าก็ตรงที่พี่เขาเอามาใส่ภาชนะพลาสติกกันเห็นๆ แถมเจ๊คนนี้หวาดเสียวยิ่งกว่า เพราะนางใส่ถุงหิ้วขึ้นหลังรถต่อหน้าต่อตาเลย เจ๊ทำไปได้ยังไง เพราะเจ้าหน้าที่ออกมาเตือนว่าถ้าบรรจุน้ำมันจริงๆ ต้องใส่ขวดที่ได้รับการอนุมัติโดยเฉพาะ เพราะมันสามารถละลายพลาสติกบางชนิดได้ รั่วไหลขึ้นมาเจอประกายไฟ อาจกลายเป็นทะเลเพลิงได้นะยู โหย น่ากลัวขนาดนี้ อย่าหาทำเด็ดขาดนะ ขอเตือน เลียไอศกรีมแล้วเก็บเข้าที่เดิม ถ้าซื้อไอศกรีมมากินเฉยๆก็คงไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่สาวคนนี้แน่ๆ เพราะเธอหยิบถังไอศกรีมจากตู้แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมาเปิด และใช้ลิ้นเลียแผลบ แล้วแวบเก็บเข้าที่เดิม เหมือนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แถมหนุ่มผู้ถ่ายคลิปนี้ยังยุยงส่งเสียงให้เธอทำเรื่องตลกร้ายแบบนี้ด้วย สุดท้ายกลายเป็นเรื่องตลกร้าย เมื่อทั้งคู่ถูกตำรวจจับกุม คาดว่าอาจได้รับโทษจำคุกนานถึง ยี่สิบ ปี และปรับอีก สามแสน บาท เป็นไงล่ะ คึกจนได้เข้าคุกเลยไหม สมควรเลยจริงๆ โยนขยะใส่รถเก็บขยะ ถุงขยะใบใหญ่ที่มัดไว้อย่างดี ดูท่าจะกลายเป็นของเล่นสำหรับชายคนนี้ เมื่อเขาเดินเข้ามาตั้งท่าเต็มที่ หยิบมันขึ้นมาเพื่อรอจังหวะให้รถขนขยะแล่นผ่าน ว่าแล้วก็เล็งตำแหน่งอย่างดี ก่อนจะชูดถุงขยะเข้าไปที่ท้ายรถ ด้วยความภาคภูมิใจเต็มร้อย เสมือนตัวเองเป็นสตาร์ดังจาก เอ็น บี เอ แต่พอหันไปดู อ้าว ขยะร่วงกราวเต็มถนน ชุดไม่เข้า แต่งานเข้าสิ ต้องตามล้างตามเช็ด ให้สะอาด เก็บกวาดให้เรียบร้อย แล้วไปซ้อมชุดมาใหม่นะ ลัมโบกินีติดไฟ ขับลัมโบกินีทั้งทีต้องมีโชว์ซะหน่อย เดี๋ยวจะไม่สมศักดิ์ศรีซุปเปอร์คาร์มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ขับอย่างเดียวคนไม่เห็น ว่าแล้วก็เร่งเครื่องให้กระหึ่มทั่วถนน เอาให้คนฮือฮามาดูกันทุกบ้าน แต่เหมือนจะกลายเป็นตื่นตระหนกซะมากกว่า เพราะเกิดประกายไฟลุกออกมาจากท่อไอเสีย ไปโดนท้ายรถ ทำเอาต้องดับไฟกันจ้าละวัน กว่าจะควบคุมเพลิงได้ก็เล่นเอาวุ่นวายพอสมควร จบงานนี้อย่าลืมคำนวณค่าซ่อมด้วยล่ะ อาจมีตื่นเต้นอีกรอบก็ได้ เก็บโซฟาใต้รถบัสสาธารณะ หลายคนคงคุ้นเคยกับการเดินทางด้วยรถทัวร์ แต่เหตุการณ์นี้ทำเอาเราไม่เข้าใจจริงๆ ว่าชายคนนี้คิดได้ยังไง ให้ยัดโซฟาเข้าไปใต้รถบัสสาธารณะเนี่ยนะ แถมยังใหญ่กินพื้นที่ป่านนั้น เข้าได้ก็แปลกแล้ว เอาเป็นว่าเก็บไว้ที่บ้านเถอะ อย่าพกไปเลย ไม่เข้าท่าจริงๆ เอาไฟฉายส่องหน้าตัวเอง ไฟฉายเขามีไว้ส่องทาง มันก็ต้องสว่างพอตัวแหละ แต่สำหรับหนุ่มหน้าเข้มคนนี้ สงสัยคงเหงาไม่มีอะไรเล่น เห็นไฟฉายกระบอกใหญ่ก็อยากรู้ว่าจะสว่างแค่ไหน เลยเปิดส่องหน้าเข้าไปชแวบ เจอจ้าเข้าลูกตาจนมึนไปถึงดาวพระศุกร์เลย เฮ้อ นี่แหละนะ ไฟฉายอยู่ของมันดีๆ แต่มีความอยากรู้อยากเห็นเป็นเหตุ คาดว่าคราวนี้คงเข็ดไปอีกนาน เลิกสงสัยในประสิทธิภาพของไฟฉายได้สักทีนะ วางขวดในที่ไม่ควรวาง อากาศดีๆแบบนี้ชวนสาวมาดูพระอาทิตย์ตก พร้อมกับเปิดโน้ตบุ๊กคู่ใจ และจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก แต่การวางขวดเครื่องดื่มผิดที่ผิดทาง กับการใช้โน้ตบุ๊กแสนวุ่นวายของชายคนนี้ ทำให้ไม่ทันระวัง เป็นเหตุให้เครื่องดื่มพรวดลงบนโน้ตบุ๊กแบบชุ่มโชก เล่นเอาสาวร้อง อุ๊ยตายตะเถนตก จากความสวีทกลายเป็นความสวยซะได้ ก็นะวันหลังก็หาที่เสียบดีๆล่ะ จะได้ไม่วอดวายแบบนี้ไง โทรศัพท์หลุดมือปลิวตกตึก รู้ว่าอยู่บนที่สูงมาเราใจ จนหลายคนมีอารมณ์หลั่นล้าตามประสา แต่สงสัยสองสาวจะลืมตัวไปหน่อย มือถือเลยลอยละลิ้วปลิวจากมือ และดิ่งลงจากยอดตึกไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งดูจากความสูงลิบลิ่วแล้วค่ะก็สั่น ไม่ต้องเดาให้ยากว่ามือถือจะมีสภาพแบบไหน เอาเป็นว่าบอกลากันตรงนี้ แล้วกำตังไปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าจ้า ไม่ได้เสียบปลั๊ก งานขุดเจาะถือเป็นงานหิน แต่ถ้ามีตัวช่วยอย่างสว่านไฟฟ้า แค่เจาะเบาๆไม่ต้องออกแรง กระแทกก็เข้าง่ายอย่างเหลือเชื่อ เช่นเดียวกับช่างหนุ่มคนนี้กำลังทำงานขุดเจาะอย่างแข็งขัน ด้วยการเอาสว่านกระแทกเจาะลงบนกำแพง แม้กระเทาะปูนออกมาได้ แต่เราก็สงสัยว่าสว่านรุ่นไหนมีวิธีใช้พิลึกกึกกืออย่างนี้ จนเพื่อนร่วมงานมาเฉลยว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย แทนที่จะจิ้มแล้วกระแทก พี่แกก็ดันผึบๆอีก ทำเอาเพื่อนโวยว่า กดลงผนังเถอะครับ เอาดูมาตั้งนาน ใช้สว่านไม่เป็นหรอเนี่ย เวรกรรมแท้ๆ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ